คุณผู้ชมครับมาติดตามกรณีที่คนร้ายเนี่ยมากราบไหว้ย่านาคก่อนจะปิดทองแต่ว่าสุดท้ายแอบมีการปลดเอาสร้อยคอทองคำแต่ว่าเป็นทองปลอมเนี่ยหนีไปนะครับ หนีไปก็หนีไม่รอดนะโดนชาวบ้านเนี่ยเขาจับไว้ได้นะครับมีคลิปเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมครับอยู่ในวัดมหาบุตรเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเป็นบริเวณที่ตั้งของศาลย่านาคนะครับหรือที่หลายคนบอกว่าก็คือแม่นาคพระโขนงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปตอนที่ถูกจับได้หน่อย
มีทองคนนี้มันขโมย ทองแม่ย่านาค
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้คนร้ายลักษณะคือสาวทอมทำทีมาปิดทองย่านาคและก็พยายามจะถอดสร้อยคอของย่านาคซึ่งมีลักษณะดูเหมือนสร้อยคอทองคำแต่ว่าจริงๆเป็นทองปลอม โดยใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งจนถอดออกมาได้สำเร็จจากนั้นเก็บซ่อนไว้ในกระเป๋า เหตุการณ์ภายในวัดมหาบุตรนะครับล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดมหาบุตรพบว่ามีคนมากราบไหว้ย่านาคกันตามปกติ ต่อมาได้สอบถามกับผู้ที่ดูแลศาลย่านาคโดยนายจตุพลดวงดีบอกว่าคนร้ายได้มาไหว้ย่านาคแต่มีพิรุธคือมาปิดทองที่หุ่นย่านาคนานผิดปกติ เมื่อได้เปิดดูกล้องวงจรปิดจับภาพได้จังหวะที่คนร้ายกระชากสร้อยออกจากหุ่น โดยคนร้ายมีลักษณะอาการมึนเมานะครับ ช่วงเกิดเหตุประมาณห้าทุ่มทีแรกก็ปฏิเสธบอกว่าจะเอาสร้อยมาถวายซึ่งตอนที่ช่วยกันจับตัวได้เนี่ยก็มีการปฏิเสธเสียงแข็ง พวกตัวเองจึงเห็นผู้หญิงที่มากราบไหว้ย่านาคจึงรบกวนมาช่วยค้นตัวคนร้ายให้หน่อยนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็มีแต่ผู้ชายก็ไม่อยากจะค้นตัวผู้หญิงเนี่ยนะครับ พอค้นตัวแล้วปรากฏว่าในกระเป๋ากางเกงเนี่ยไม่เจอสร้อยแต่พบสร้อยอยู่ในกางเกงชั้นในเลยนะครับนี่ได้สร้อยคอทองคำหนึ่งเส้นนะฮะแต่ว่าจริงๆเป็นของปลอมนะเอาเดี๋ยวลองฟังผู้ดูแลศาลย่านาคหน่อย
ก็คือเข้ามาแล้วเขาก็ปิดทองนานผิดผิดปกติ อ่าไอเราก็ขึ้นไปดู แล้วจะมีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีพนักงานอีกสองคนเจ้าหน้าที่อะที่เขามองกล้อง เขาเขาก็ดูเราอยู่ แล้วก็เขาก็ เขาก็ชากไปเขาก็ไม่ยอมรับครับตอนแรก อ่าเขาบอกให้ค้นตัวเลยตอนแรกในกระเป๋ากางเกงไม่เจอเจออยู่ที่กางเกงใน
นี่นะครับ ก็คงจะคิดว่าเป็นทองแท้นะแหมปลดออกมาจากคอของหุ่นย่านาคเลยนะครับ แต่สุดท้ายคุณผู้ชมฮะเขาบอกเป็นทองปลอมนะครับไม่ใช่ทองแท้สุดท้ายก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับจับได้คาหนังคาเขาคาศาลย่านาคนะฮะหรือแม่นาคพระโขนงนะครับ